ปกติก็ไม่ไม่ค่อยชอบกินกาแฟนะครับครับไม่ไม่ชอบเพราะว่ากินแล้วมันจะใจสัจ่นกาแฟทั่วไปใช่ใช่ครับอันนี้เขาบอกว่ามันไม่มีน้ําตาลไม่มีน้ําตาลไม่มีน้ําตาลเพราะว่าญ้าย่าหวานครับใช้แต่น้ําตาลครับอันนี้กินไปรู้สึกว่ามันจะไม่ใจสั่นนะ,ค,ะครับครับมันจะแบบถ้าเรากินกาแฟ,ฟทั่วไปมันจะใจสั่นวิววิวอย่างเงี้ยครับเั้นอนกับคอแห้งบ้างอะไรเงี้ย กินตัวนี้รู้สึกว่ากระปี้กระเป๋อบครับ,รบผมมีปัญหาสุขภาพครับคือก็คือหนึ่งเลยนะครับจะมีอาการปวดหัวยิงเวียนหน้ามืดบ่อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าเวลาฉี่นะครับฉี่ฉี่มันจะเป็นแบบออกเหนียวๆเหลืองๆเลยมันจะฉี่แล้วมันมีมดมดขึ้นมาเป็นน่าจะเป็นเบาหวานแั่ไม่กล้าไปตรวจตอนนั้นนะะ พอได้มาทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับาบาลานคอฟฟแล้วก็ดอบบีโอนะครับสองตัวนี้อาลังจากอาการแบบที่ฉี่มันจะเป็นสีเหลืองเหลืองเหนียวเหนียวเนี่ยมันจะตอนนี้อามันจะเป็นแบบฉีพบฉ่พุ่งแล้วครับฉี่พุ่งแล้วก็สีมันจะเป็นใสๆแล้วแล้วก็อาการวิงเวียน บดหัวอยู่บ่อยๆแบบหน้าเมื่อตาหมงก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับแล้วก็ได้อีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้นะครับรู้สึกว่ากินแล้วก็น้องชายนะครับน้องชายรู้สึกว่าโอเคขึ้นครับประทับใจครับ